สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูชินะจะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับคุณครูนะคะ เรื่องที่ครูชินะจะเล่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นกับเด็กในห้องเรียนของครูชินะนะคะ เด็กคนนี้พฤติกรรมของเขา จะเรียนรู้ช้ากว่าคนอื่น กว่าเด็กในห้องเรียน กว่าเด็กในวัยเดียวกันนะคะ พฤติกรรมของเขาจะเรียนรู้ช้า หากป่วยก็จะป่วยนาน แล้วก็ป่วยบ่อยนะคะ แล้วก็พูดไม่ชัดนะคะ แล้ว ถามว่ามันเป็นปัญหาไหม แน่นอนค่ะ เป็นปัญหา ของตัวเขาเอง และเป็นปัญหาของครูด้วย ถ้าคุณครูไม่แก้นะคะ จะเป็นปัญหาจนกว่าจะจบปีการศึกษาไป นะคะ แล้วคราวนี้ ครูชินะก็สำรวจ นะคะ สำรวจใจตัวเองก่อน ว่าเราเป็นครูด้วยหัวใจ ที่เป็นอาชีพครูตอนนี้ทำงานด้วยหัวใจ หรือแค่ผ่านผ่านไปมีเงินเดือนเลี้ยงครอบครัว ถ้าคุณครูที่กำลังกำลังดูคลิปนี้อยู่ทำงานแค่ผ่านผ่านไป มีเงินเดือนแค่เลี้ยงครอบครัว คุณปิดคลิปนี้เลื่อนผ่านไม่ต้องดูนะคะ เพราะ คุณครูชินะไม่อยากให้ใครมาเสียเวลา นะคะ มาเสียเวลามาดูคลิปแบบนี้ แต่ถ้าคุณครูสำรวจตัวเองแล้ว คุณครูมีความรู้สึกว่าคุณครูทำงานด้วยหัวใจ อยากจะทำเพื่อเด็ก อยากจะพัฒนา ความรู้สึกพัฒนาจิตใจของเด็ก เพราะ หากเด็ก เป็นเด็ก เป็นคนเก่งที่สามารถพัฒนาได้ประสบความสำเร็จได้ เขาก็จะส่งผลต่ออนาคตของประเทศชาติ นะคะ หากคุณครูคิดอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณครูทำงานด้วยหัวใจ มาฟัง ประสบการณ์ของครูชินะที่ครูชินะได้เจอแล้วก็ทำเรื่องนี้จริงๆ แก้ปัญหาจริงๆ แล้วผลดีก็เริ่ม ตอบกลับมาให้คุณครูชินะได้เห็น ได้ลิ้มลองได้รู้สึกว่าเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งนะคะ